สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันนะคะ โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มแรงงานต่างชาติที่อยู่ในเกาหลีใต้ตอนนี้ค่ะ คือเราได้ข้อมูลมาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องวีซ่าตัวหนึ่งที่แบบว่าเปิดโอกาสให้ทำงานในเกาหลีได้ยาวขึ้นเอ่อที่เรียกว่าวีซ่า อี เจ็ด สี่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้กัน
ครับ วีซ่า อี เจ็ดสี่ หรือที่ทางเกาหลีเรียกว่า Skilled Worker Program เนี่ยเอ่อกำลังเป็นที่พูดถึงเยอะเลยครับช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เอ๊ะทำไมถึงต้องมีระบบนี้ขึ้นมา แล้วใครบ้างที่มีสิทธิ์สมัครต้องทำยังไงบ้าง โดยอิงจากข้อมูลเงื่อนไขของทางเกาหลีเลยนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เราหามาได้
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นคงต้องขอเริ่มจากที่มาที่ไปก่อนเลย ทำไมเอ่อทำไมเกาหลีใต้ถึงต้องมีวีซ่าประเภทนี้ขึ้นมาล่ะคะ
ครับ คือต้องย้อนไปที่ปัญหาหลักๆ ของเกาหลีเลย ก็คือการขาดแคลนแรงงานครับ โดยเฉพาะในภาคส่วนสำคัญสำคัญอย่างอุตสาหกรรม เกษตร หรือว่าก่อสร้างอะไรพวกนี้ เรื่องนี้ก็ทำให้ปี สองพันสี่ นะครับ เขาเริ่มนำระบบการอนุญาตจ้างงาน หรือที่เรียกกันว่า อี พี เอส Employment Permit System เข้ามาใช้
อ๋อ ระบบ อี พี เอส ที่เราได้ยินบ่อย
ใช่ครับ ซึ่งหลักๆของ อี พี เอส ก็คือการนำเข้าแรงงานต่างชาติผ่านวีซ่า อี เก้า สำหรับงานทั่วไปที่อาจจะเอ่อไม่ได้ต้องการทักษะเฉพาะทางสูงมากในช่วงแรกนะครับ
ๆ ก็คือวีซ่า อี เก้า ที่คนไทยหลาย ๆ คนไปทำงานกันเยอะ ๆ นั่นเองนะคะ
ใช่เลยครับ ปัจจุบันนี้มีคนถือวีซ่า อี เก้า ในเกาหลีน่าจะกว่า สามแสน คนแล้วนะครับ แต่ว่าข้อจำกัดสำคัญของ อี เก้า ก็คือ มันเป็นวีซ่าทำงานแบบชั่วคราว คืออยู่ได้นานสุด รวมๆแล้วไม่เกิน เก้า ปีนิดๆนะครับ ไม่สามารถจะต่อเพื่ออยู่ยาวๆ หรือว่าเปลี่ยนไปเป็นวีซ่าพำนักถาวรได้เลย พอครบกำหนดก็ต้องกลับประเทศ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าแรงงานที่แบบอุตส่าห์ทำงานมาหลายปี เริ่มเก่ง เริ่มมีทักษะ มีประสบการณ์แล้ว พอถึงจุดหนึ่งก็ต้องกลับไป มันก็เหมือนกับว่าเกาหลีเองก็เสียโอกาสตรงนี้ไปเหมือนกันนะคะ จุดนี้หรือเปล่าคะที่ทำให้เกิดตัววีซ่า อี เจ็ด สี่ ขึ้นมา
ถูกต้องเลยครับ คือ อี เจ็ดสี่ หรือชื่อเต็มๆ ภาษาเกาหลีคือ สุกเนียนคีนึงอิลยอก เนี่ย ก็คือโปรแกรมที่เขาออกแบบมาเพื่อเก็บแรงงานกลุ่มนี้ไว้เลยครับ เป็นการให้โอกาสคนที่ทำงานอยู่แล้ว มีทักษะฝีมือ มีประสบการณ์ อย่างคนที่ถือวีซ่า อี เก้า อี สิบ ซึ่งเป็นแรงงานประมง หรือ เอช สอง ที่เป็นวีซ่าสำหรับคนเชื้อสายเกาหลีที่มาทำงาน ให้สามารถเปลี่ยนมาเป็นวีซ่า อี เจ็ดสี่ ได้ เพื่อจะได้ทำงานอยู่เกาหลีต่อได้ยาวๆครับ
เหมือนเป็นการต่อยอดจากแรงงานเดิมที่เขาก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่ามีคุณภาพมีฝีมืออยู่แล้วนั่นเองนะคะ
ครับ และประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ ข่าวใหญ่ปีนี้เลยครับ ตามข้อมูลก็น่าจะช่วง สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า คือการเพิ่มโควต้า อี เจ็ดสี่ แบบโอ้โหก้าวกระโดดมาก เพิ่มเป็น สามหมื่นห้าพัน คนเลยนะครับ จากเดิมที่น้อยกว่านี้เยอะมากๆ อันนี้แสดงให้เห็นชัดเลยว่าเกาหลีต้องการแรงงานทักษะกลุ่มนี้อย่างจริงจังแล้ว
โห สามหมื่นห้าพัน คนนี่ถือว่าเยอะมากจริง ๆ นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก งั้นคุณสมบัติหลัก ๆ เลยค่ะ คนที่จะสมัครได้เนี่ยต้องรู้อะไรบ้างคะ
ครับ ข้อกำหนดหลักๆ เลยนะครับ คือ หนึ่ง ต้องเป็นคนที่ถือวีซ่า อี เก้า อี สิบ หรือ เอช สอง อยู่แล้วในปัจจุบัน สอง คือต้องอาศัยอยู่ในเกาหลีมาแล้วอย่างน้อย ห้า ปีนะครับ โดยนับในช่วง สิบ ปีล่าสุด แล้วก็ สาม ต้องทำงานกับนายจ้างคนปัจจุบันอย่างถูกกฎหมายมาต่อเนื่องอย่างน้อย หนึ่ง ปีครับ และอันนี้สำคัญมากคือ นายจ้างต้องยินยอมต้องสนับสนุนให้เราเปลี่ยนวีซ่าด้วย
อ๋อ นายจ้างต้องเห็นด้วย แล้วเรื่องรายได้กับเรื่องทักษะภาษาล่ะคะ เห็นว่าก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ เรื่องรายได้นี่ก็มีกำหนดขั้นต่ำไว้ คือต้องมีรายได้ต่อปีอย่างน้อย ยี่สิบหก ล้านวอนครับ แต่ว่าเอ่อก็มีข้อยกเว้นสำหรับบางอาชีพนะครับ เช่น เกษตร ปศุสัตว์ หรือประมง อาจจะต่ำกว่านี้ได้นิดหน่อย นอกจากรายได้แล้วก็ต้องผ่านระบบคิดคะแนนรวมด้วยครับ ต้องได้อย่างน้อย สองร้อย คะแนน
สองร้อย คะแนน คะแนนนี่มาจากไหนบ้างคะ
คะแนนก็จะมาจากหลายส่วนรวมกันครับ ทั้งรายได้ อายุ ประสบการณ์ทำงาน แล้วก็ความสามารถทางภาษาเกาหลี อันนี้ต้องมีผลสอบ TOPIK ซึ่งเป็นการสอบวัดระดับภาษาเกาหลีนะครับ ต้องได้ระดับ สอง ขึ้นไป
หนุนลูกจ้างได้เนี่ยมีเงื่อนไขอะไรที่เขาต้องผ่านด้วยไหมคะ
มีครับ ทั้งฝั่งนายจ้างหรือบริษัทเองก็ต้องเข้าเกณฑ์เหมือนกัน เช่นเอ่อต้องเป็นบริษัทที่มีการจ้างแรงงานต่างชาติกลุ่ม อี เก้า อี สิบ หรือ เอช สอง อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องมีสัดส่วนการจ้างงานคนเกาหลีเทียบกับคนต่างชาติตามที่เขากำหนดไว้ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้มีแต่แรงงานต่างชาติอย่างเดียว แล้วก็แน่นอนต้องไม่มีประวัติเรื่องเอ่อค้างจ่ายภาษีหรือค้างจ่ายค่าจ้างอะไรแบบนี้ครับ
พอจะเห็นภาพรวมแล้วค่ะ ทีนี้การสมัครขั้นตอนมันยุ่งยากซับซ้อนไหมคะ ต้องไปทำที่ไหนยังไง
การสมัครหลักๆ เลยคือทำผ่านระบบออนไลน์ครับ ที่เว็บไซต์ HiKorea ของทางเกาหลี ต้องเตรียมเอกสารค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ ทั้งในส่วนของตัวลูกจ้างเอง เช่น ใบสมัคร สัญญาจ้างงานตัวใหม่สำหรับ อี เจ็ดสี่ เอกสารยืนยันรายได้ ผลสอบภาษา TOPIK แล้วก็ต้องมีเอกสารจากฝั่งนายจ้างด้วย เช่น หนังสือรับรองบริษัท เอกสารเกี่ยวกับภาษี รายชื่อพนักงานทั้งหมด ประมาณนี้ครับ อ้อ แล้วก็จะมีกำหนดวันยื่นสมัครด้วยนะครับ เขาจะแบ่งตามเลขท้ายปีเกิดของผู้สมัคร ไม่ใช่ว่ายื่นได้ตลอด เพราะจากข้อมูลที่เราเห็นมา ก็คือแรงงานหลายคนที่มีคุณสมบัติครบ หรือแม้แต่นายจ้างเอง โดยเฉพาะบริษัทขนาดกลางหรือเล็กๆ เนี่ย อาจจะยังไม่ค่อยทราบรายละเอียดเกี่ยวกับ อี เจ็ดสี่ ดีเท่าที่ควร หรืออาจจะไม่แน่ใจเรื่องขั้นตอนเอกสารต่างๆ ก็ทำให้พลาดโอกาสนี้ไปได้ง่าย ๆ รวมถึงอุปสรรคเรื่องภาษา หรือการเข้าถึงข้อมูลออนไลน์ ก็ยังเป็นปัญหาอยู่สำหรับบางกลุ่มครับ
อืม จริงด้วยค่ะ สรุปแล้วก็คือว่าวีซ่า อี เจ็ดสี่ เนี่ยเป็นโอกาสครั้งสำคัญจริง ๆ นะคะสำหรับแรงงานต่างชาติที่มีฝีมือ มีประสบการณ์ในเกาหลีใต้ที่จะได้เปลี่ยนสถานะตัวเอง จากการเป็นแรงงานชั่วคราว ไปสู่ความมั่นคงในอาชีพมากขึ้น แล้วก็สามารถอยู่อาศัยทำงานระยะยาวได้ แล้วยิ่งการเปิดโควตาที่เพิ่มขึ้นเยอะมากๆแบบนี้ ยิ่งทำให้เรื่องนี้น่าจับตามองมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับ มันเหมือนเป็นประตูบานใหม่ที่เปิดกว้างขึ้นมาก ๆ เลย แต่พอมองในอีกมุมมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับ ว่าในเมื่อมีนโยบายที่ดีมีโควต้าที่เปิดกว้างขนาดนี้แล้วเนี่ย จะมีวิธีหรือมีกลไกอะไรบ้างที่จะช่วยให้ข้อมูลสำคัญสำคัญเกี่ยวกับ อี เจ็ดสี่ เนี่ย ทั้งเรื่องคุณสมบัติขั้นตอนเอกสารต่างๆ มันเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายจริง ๆ ทั้งตัวแรงงานเองแล้วก็นายจ้างได้อย่างทั่วถึง แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุด เพื่อให้โอกาสดีๆ แบบนี้มันถูกนำไปใช้อย่างเต็มที่แล้วก็เกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายอย่างแท้จริงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ต่อไปที่ต้องช่วยกันคิดครับ